มะม่วง อ๋อ อืม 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 แซ่บ สวัสดีจ้าพี่เพียงน้องพ่อกันในตามเคยนะจ้า มื้อนี้ได้พริกเกลือมาพร้อมมาทงน้านะจ้ะประมาณบ่ายอย่างเนาะบ่ายสองสิบ่ายสามพี่น้อง มาเลี้ยงงัวนะจ้าพูนบรรยากาศ ทุ่งนา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูวัวทีหลังนะจ๊ะ จะใช้เบิ้งได้ยังมาแน่มาไปกินนี่ ถั่วยังนะถั่วปากปากอ้า
จักบ่แน่ใจอะ
มันวะ ถั่วปากอ้า
รู้แต่ว่าอือ อือว่าแต่ถั่ว
แต่ว่า ซื้อทางการนั่น บ่ฮู้ว่าซื้อหยัง
จักถั่วหยังสักอย่างล่ะ แต่แซ่บดี
เอาเช็ดชู่มาด้วยเผื่อได้เข้าเผื่อได้เข้าห้องน้ำสาธารณะแถวไหนสักที่ มะม่วงนี่เด้เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมจ้ะ มะยมก็ไม่เอามาเนาะ
ลืม
ลืม
เปล่า
ลืมพี่น้องลืมเอามะยมมา
บ่เป็นหยังดอก
น้ำอืม คุณน้องวัวเดี๋ยวสิทายให้ง่วยเบิ่งเนาะนี่เด้พี่น้อง นี่ก็สิปล่อยเขากินผูกแต่ว่าอีโตได้ดื้อๆไว้ บ่ให้ย่างนะจ๊ะ ผูกโตแม่ไว้โต ลูกก็ปล่อยกินนี่เด้ นี่ มีแต่โตกำลังใหญ่เลยกำลังดื้อ ไปไปหากินยานั่น อันนี้ก็มาปล่อยหน้าเจ้าของนะจ๊ะ นี่ มื้อเช้า มื้อเช้าปลูกปลูกหน้าเขามื้อนี้ตอนบ่ายๆมาตอนแรกมาเอามาลามหน้าเจ้าของพี่น้องให้กินยานี่เด้ พูนที่ของแม่ก็พอนะจ๊ะสุด ถึงป่าอ้อยพุ่นข้างพุ่นแนมไป ไปกินหลายมืออยู่พี่น้อง ไปใส่เบิ้งอันนี้ก็น้องน้ำ สระน้ำ เอาไว้งัวกินนะจ๊ะ นี่ดิ สระน้ำแต่สมัยหมูเจี๊ยบ เป็นเด็กหน่อยนอนทุ่งนาตั้งแต่ แม่พามานอนหน้านะจ๊ะนี่ดิ ก็ยังอยู่นะจ๊ะ ยี่สิบกว่าปีแล้วแหละตั้งแต่เจี๊ยบ น้อยๆ ไว้งัวกินน้ำก่อนครับ บัว มันเล่มยังกับบุ้งหญ้าหลายจนว่า คุณเด มึงก็เบิ่งกำไรเนี่ยเบิ่ง พี่เคยเราก็ไป รับลูกโรงเรียน แฟนเจ็บเราก็สิไปนำกันนั่นแหละเพิ่นไปหากิน เค เอฟ ซี เนาะจ้ะกับเขาเพิ่น เจ็บเลยมาซอยพี่สาวเลี้ยงวัวซะ มานี่มา ให้จับไหม อุ้ยลมเย็นดีค่ะไฟ ทำไรมานี่เร็ว มาบ่นี่ ย่าง
ยาบ่กินแล้วก็ย่าง
ทุนนี่ตัวนั้นกินดี ที่พันนี่พันหน้ายังไง หน้านี่เดี๋ยวอัดเครื่องหมดเลย
ไป ไปแล้ว
เพราะตะวาบ่ค่อยมีเครื่อง
นี่เฟืองบ่ค่อยงามปานใดดอกมันบาง
มาเด้อพี่น้อง สวย มาเลี้ยงวัวก็ต้องคู่กับ มะม่วง อ๋อ อือหือ อืม อืม แซ่บ อืม
อื้อหือ
อือหือ
น้ำลายแตก
อืม กับบรรยากาศ ทงไฮทงนะ คือเก่า อะไรมันจะเหมาะขนาดนี้พี่น้องเมืองคำนี่เมืองคำนี่ อือหือ เก็บหญ้าอ่อนไปให้งัวกิน เป็นกระลูกงัว อึบ อันนี้ นี่ งัวมันกินหมดเลย
อืม
เอาเอาออกก่อน มันมีอย่างเห็ดก็ หาเอาหญ้างัว มันติดตื่นน้ำบ่หรอ
นั่นดิ
นั่นนั่นที่สิให้มาไม่ไผ ทำไร ทำอะไรมานี่เร็ว อะไร เบเบ้ เบเบ้ เอา นี่ กินบ่ คือบ่กิน เฮ้ยกินอยู่เลย ต้นมันก็บ่กินกับต้นหยังคือหยัง
อืม พันนา
พะนา พะนา โอ้บ่คือตัวนี้ ตัวนี้สิลึงคนพี่น้องนี่ตัวนี้ นี่ สีหมวก หญ้าอ่อนค่อยสิบ่มัดมึงไป
อืม
อ่ะหมวกตกไม่เป็นไร อ่ะ เอาบ่นี่ เดี๋ยวกับมัน จากหน้า
อืม อยากเข้ากล้องเลย
อืม ขนมันมันเห็นไหมขนมันเริ่มสิร่วงแล้ว พี่น้อง เขาจะผัดขนใหม่ใช่ไหม
หมดเจี๊ยบ
อ้าวให้กินยามากินสิกินหมวกบันนี่ตายแล้วมึงเอ้ย
ใส่หมวก
ใส่หมวกเอา
<laughs> เอาไปมึงใส่เบาๆมึงใส่เบาๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง เอาคาบอยคาบอยอ่า ไม่มันจะกิน ยังไม่กินเบิ่ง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 
อืม
นั่นนั่นนั่น แต่เท่ได้มึงนี่
ย่างตามละ
เนื้อยางตามเลยนะ มาสิ มาสิ
อืม
มาสิ มาสิ แม่นั่นน่ะ
ใส่หมวก
ทางนี้
<laughs> อืม อืม
ทำอะไร
อืมไปขับมา อืมขับมาให้
ขามานี่ขามานี่ ตัวนั้นย่านแล้วเลยนี่
อืม ไป อืม
อันนี้ก็พากัน ไล่มาจากหน้าเจ้าของพี่น้องทางนี้ ไล่ลงมานะจากตอนนี้มันก็สี่โมงแรงแล้ว สิพากันไล่ลงไปกินข้างล่างเรื่อยๆ แล้วก็ไล่เขาของนะจ๊ะ เริ่มค่ำแล้ว หญ้าเขียวเต็มเลย ให้เพื่อนได้เล่มกินเลยพี่น้อง พี่สาวมันก็จับไว้ตัวหนึ่ง ตัวแม่ จ่าฝูง ลมแห้งค่ะ ไป ไปกินยาข้างล่าง ไปเขาโคก เฮ้ย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ไปซ้ำนี้ก็นะพี่น้องเจ้าก่อนสิ พากันให้ งัวกินหญ้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะ